สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์วิธีทำเมนูชาเขียวนมชมพูค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยลงตัวนะคะ ซึ่งจะผสมผสานระหว่างชาเขียวแล้วก็นมชมพูค่ะ วันนี้เราก็จะทำเป็นแบบแยกชั้นเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบเลเยอร์ และก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะทำเป็นแบบแยกชั้นเหมือนเดิมนะคะ ชาเขียวแล้วก็นมชมพูค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมในส่วนของชาเขียวกันก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นถุงกรองเล็กเหมือนเดิมนะคะ ก็เตรียมถุงกรองค่ะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานทุกครั้งค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำทั้งสูตรแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ และสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราจะใช้ผงชาเขียวอยู่ที่ 3 ช้อนชาหรือว่า 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนแก้ว 16 ออนซ์เราจะใช้ผงชาเขียวอยู่ที่ 2 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนนะคะ เพื่อกรองน้ำชาค่ะ ซึ่งแก้ว 22 ออนซ์เราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 70 ml ก็เทลงไปในถุงกรองเลยค่ะ ให้ผ่านตัวใบชาของเรานะคะ และแก้ว 16 ออนซ์เราก็จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 60 ml ค่ะ เทลงไปผ่านตัวใบชาเหมือนกันเลย หลังจากนั้นเราก็จะชักชาสลับไปมา 3-4 รอบนะคะ เพื่อที่จะสกัดเอาน้ำชาค่ะ แล้วก็ให้ยกถุงกรองขึ้นสูงนิดนึงนะคะ ให้น้ำชาไหลลงมาเป็นสายค่ะ น้ำชาของเราจะได้หอมเข้มข้นขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบีบเอาตัวน้ำชาของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราสกัดเอาน้ำชาแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำชาประมาณนี้นะคะ แก้ว 16 ออนซ์จะได้ประมาณอยู่ที่ 40 ml ค่ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 50 ml ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักน้ำชาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นชั้น ในส่วนของชั้นล่างเราจะทำเป็นนมชมพู และส่วนของชั้นบนเราจะทำเป็นชาเขียว เพราะฉะนั้นเราจะพักชาเขียวไว้ก่อนเนาะ เราจะมาทำในส่วนของนมชมพูกันก่อนเลยนะคะ วันนี้จะขอชงใส่แก้วนี้เลยนะคะ ทั้ง 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ใครจะสะดวกทำแบบนี้หรือว่าใครจะสะดวกแบบชงใส่แก้วชงก่อนแล้วค่อยมาเทใส่แก้วพลาสติกแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเมนูที่ใช้น้ำร้อนนะคะ เราจะไม่แนะนำทำแบบนี้นะ และวันนี้ก็จะทำทั้งแบบ ทูโทน แล้วก็ ทรีโทน 3 ชั้นนะคะ เผื่อเป็นทางเลือกนะคะ ใครชอบแบบไหนทำแบบนั้นได้เลยค่ะ ก็สำหรับแก้ว 16 ออนซ์เราจะทำเป็นแบบ ทูโทน แล้วกันเนาะ แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์เราจะทำเป็นแบบ ทรีโทน 3 ชั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของนมชมพูก่อนเลยค่ะ ในส่วนของนมชมพูนะคะ เราก็จะใช้เป็นนมสดเมจิค่ะ ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์เราจะใช้นมสดอยู่ที่ 40 ml ค่ะ และแก้ว 22 ออนซ์เราจะใช้นมสดอยู่ที่ 60 ml จากนั้นเราก็จะตามด้วยน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยเนี่ยนะคะ ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์เราจะใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยอยู่ที่ 20 ml และแก้ว 22 ออนซ์เราจะใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยอยู่ที่ 30 ml ต่อไปก็นมข้นหวาน ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์จะใส่นมข้นหวานไปที่ 10 ml และแก้ว 22 ออนซ์จะใส่นมข้นหวานไปที่ 20 ml ความหวานนี่สามารถปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของชั้นล่างชั้นของนมชมพูแล้วนะคะ ในส่วนของแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราจะทำเป็นแบบทรีโทน 3 ชั้นนะคะ ส่วนแก้ว 16 ออนซ์เราจะทำเป็นแบบทูโทนค่ะ เราจะมาทำในส่วนของแก้ว 22 ออนซ์ก่อนนะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นแบบทรีโทน 3 ชั้นเป็น layer นะคะ ก็จะเติมน้ำแข็งก่อนเลยค่ะ พอใส่น้ำแข็งให้ได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ชั้นที่2ของเราก็จะเป็นชั้นของนมนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นนมข้นจืดค่ะ ซึ่งจะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ 50 ml สำหรับแก้ว 22 ออนซ์ ก็จะเทลงไปด้านบนของแก้วที่เราเติมน้ำแข็งไว้แล้วนะคะ ให้เทวนๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของแก้ว 16 ออนซ์นะคะ เราจะทำเป็นทูโทนเนาะ ก็จะเป็นชั้นของนมชมพูแล้วก็ชั้นของชาเขียวเลยค่ะ จะไม่มีชั้นของนมเหมือนแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของนมข้นจืด เราก็จะมาเติมใส่ในส่วนของนมชมพูเลยค่ะ ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์เราจะใช้นมข้นจืดอยู่ที่ 40 ml หรือใครจะเอาในส่วนของนมข้นจืดนะคะ ไปผสมกับในส่วนของชาเขียวก็ได้นะคะ ก็จะคนให้เขาเข้ากันสักหน่อยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วนะคะ ในส่วนของแก้ว 16 ออนซ์นะคะ สีของนมชมพูก็จะอ่อนกว่าแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เพราะว่าแก้ว 16 ออนซ์เราเติมในส่วนของนมข้นจืดลงไปด้วยนะคะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์เราจะแยกชั้นของนมข้นจืดออกมานะคะ สีเขาก็เลยจะเข้มกว่าแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของชั้นของชาเขียวเลยค่ะ นี่ก็คือน้ำชาเขียวที่เราสกัดน้ำชาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ก็สามารถเทน้ำชาแบบนี้ลงไปได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบสีน้ำชาแบบนี้ค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วชอบสีน้ำชาเขียวที่แบบเป็นสีเขียวนวลๆค่ะ อันเนี้ยจะเป็นสีเขียวเข้มดำเกินไปนะคะ ก็เลยจะขอเติมนมข้นจืดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เขาออกเป็นสีเขียวที่สวยขึ้นค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้ค่ะ นิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปเทใส่ด้านบนของแก้วนมชมพูของเราเลยค่ะ เดี๋ยวจะขอเทเป็นแก้ว 22 ออนซ์ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เทลงไปเลยค่ะ ให้เทวนๆแก้วนะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเทแก้ว 16 ออนซ์เลยค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นของทูโทนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งอีกหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูชาเขียวนมชมพูของเราค่ะ ทั้งแบบแก้ว 16 ออนซ์ที่ทำเป็นแบบทูโทน แล้วก็แก้ว 22 ออนซ์ที่เราทำเป็นแบบทรีโทนนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกทำแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าชอบแบบทูโทนก็ทำแบบทูโทนได้เลย ถ้าชอบแบบทรีโทนก็ทำแบบแก้ว 22 ออนซ์ได้เลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูได้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผสมผสานระหว่างชาเขียวแล้วก็นมชมพูนะคะ พอผสมรวมกันแล้วมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ลองไปทำลองไปชิมกันดูได้นะคะ ไม่ว่าจะลองทำทานเองที่บ้านหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ สีสันสวยงามก็น่าจะดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ ท้ายคลิปนี้เรามีการคำนวณต้นทุนน้ำต่อแก้วให้ด้วยค่ะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ